ถ่ายวิดีโอเราจะถ่ายที่กี่วินาทีถึงได้วิดีโอที่ดีที่สุดนะครับ ไปดูกันครับ ถ่ายวิดีโอนะครับเราให้เรานะครับถ่ายเป็นช็อตสั้นๆ เวลาในการทำการ start to stop เนี่ยนะครับประมาณ 5 วิถึง 10 วิ จะได้คุณภาพของวิดีโอที่สามารถนำไปตัดต่อได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนที่เรากด start เนี่ยนะครับมือเราอาจจะสั่นนะครับตอนเอานิ้วมือไปแตะที่โทรศัพท์เนี่ยมืออาจจะสั่นอยู่ เรายังไม่ได้ประคองกล้องให้นิ่งนะครับ เวลาไปตัดต่อเราก็ตัดส่วนหัวนี้ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ในกรณีเดียวกันคือตอนท้ายนะครับ เราจะ stop เสร็จก่อนที่เราจะขยับมือเนี่ยครับขยับไปหาโทรศัพท์เนี่ยมือเราอาจจะไม่นิ่งนะอาจจะเจิกๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ตอนไปตัดต่อเราก็ตัดหัวตัดท้ายออกตรงกลางก็จะได้เป็นวิดีโอที่นิ่งนิ่มสวยนะครับ ไปดูตัวอย่างการตัดต่อนะครับว่าผมก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็คลิปที่ถ่ายแต่ละช็อตนะครับ ก็ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ นำมาตัดแล้วก็ใส่เพลงใส่อะไรให้มันดูสวยงามครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ